สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม ใหม่สูงค่ะใหม่สูงพี่น้องใต้ตั้งเซงค่ะใหม่สูงพี่น้องกูเจอเจอค่ะเมื่อในมากินหมักแกงส้มจ้ำกันค่ะเนาะ เมื่อในมีหมักแกงส้มค่ะแล้วก็มีน้ำพริกปลาร้า แล้วก็ติมี องุ่นโอ้ <laughs> มันรุด องุ่นไร้เม็ด แล้วก็ หมักแกงส้ม นี่ กับน้ำจิ้มมันก็เฮ็ดง่ายๆก็ค่ะน้ำจิ้มก็จะมี น้ำปลาร้าเนาะมีหอมแหลงแล้วก็มีน้ำปลาพองหรือว่าผงชูรสเนาะแล้วก็มีพริกป่นข้าวโค กะปิแล้วก็น้ำตาลทรายแหลงค่ะ มาค่ะกินจ้ำกันค่ะกูก็กูก้น มาค่ะท่านผู้ชมกินด้วยกันนะคะ โอ้โห มันเยอะขนาดเลยเจ้า เอาเนาะกินได้ตะใดก็กินตะอั้นเนาะเดี๋ยวกินอันอ่อนๆก่อน อันนี้มะขามนี่เบียร์เขาปลูกเอาไว้ที่บ้านเจ้าไปเก็บเอามาตอนแรงนี่เอง มากำแรก ข้นๆนะเจ้าอันนี้ ยากคือพออยู่นะเจ้าง่ายๆ มา กำแรก จัด เปรี้ยวดีแต๊ๆ ส้มแป๊ด เอาละเนอะ คืนนี้ ตั๋วใครตั๋วมัน งวดเอาหอมแดงมันหน่อย แซ่บ โอ้ย โอ้ย เสียงตู้เย็นก็ตกใจ๋แถมแล้ว โอ้โห ต้องฮ้องเลยนะเจ้า อะโหล มันส้ม มันเผ็ดนะคะ ต้องปอฮ้องโอโลก กำนี้แหละ ต๋าค้างแน่ มะขามอ่อน ฝักใหญ่ๆ ก็มี อันนี้เอาเกิ่งฝัก วันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้า ถ้าบ่แอ่วก็คือกินอย่างเดียว นี่ เก็บมาลัยเป็นถุง ถุงยางย้ายเลย อันนี้ยังว่าน้อยเดียว ยังมีแถมเยอะ แค่เคี้ยว เยี่ยมมาก เอามาตั้งนี้หน่อยก็ได้ <coughs> เดี๋ยวมาตั้งนี้คืน มันจับมอกเด้อ เริ่มจะบ่ไหวละ เข็ดเขี้ยว มา เดี๋ยวเบียร์ปิดท้ายกำนี้นะเจ้า บ่ไหวแล้ว แค่มากิ๋นยั่วน้ำลายหื้อท่านผู้ชมผ่อเนาะ ถ้าหื้อกิ๋นบนๆ นี่คงบ่ไหวนะเจ้า เดี๋ยวจะบ่ได้หลับเป๋น 3 วัน 3 คืนปู้นเนาะ <laughs> ปิดท้ายนะเจ้า โอ้ อร่อยมาก ทีนี้เฮาก็มาตบท้ายด้วยองุ่น องุ่นไร้เม็ด หรือว่าองุ่นไร้น้ำ <laughs> นี่ จัดเป๋นพวงอี้เลยก็ เม็ดมันน้อยเนาะ ถ้าจะมากิ๋นทีละเม็ดก็จะต้องกิ๋นจะอี้เหรอ ล้างสะอาดแล้วเจ้า แช่น้ำเกลือไว้เป๋นชั่วโมง <laughs> หวานหวาน กิโลละ 60 บาทได้เจ้า องุ่น ปี๋นี้ถูก ส่วนมะขามฟรี จวนปี้วันมากิ๋นมะขาม ปี้วันบอกว่ารอกิ๋นองุ่นก็ได้ <laughs> ปี้วันบ่สู้ของเปรี้ยวเจ้า มา มา กำนี้ ปิดท้ายองุ่น ตะกี้ปิดท้ายมะขามเนาะ มีทั้งของส้ม มีทั้งของหวาน มีทั้งของเผ็ด วันนี้ครบรสเจ้า สำหรับคลิปนี้ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อตวยนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเจ้า เพื่อตี้จะบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า